ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะ มาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะ มูลนิธิปอเต็กตึงมอบทุนการศึกษาทุนสัญจรภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นายชัยพล ธิติศักดิ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี นายจารุรัตน์ คุณัฐฐานนท์ ผู้ซอยกรรมการมูลนิธิปอเต็กตึง นางอุบลเจริญศิลป์ ผู้จัดการมูลนิธิปอเต็กตึง และนายสุรศักดิ์ สุรวรรณวิจิตร ประธานมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานี รวมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกระดับปีสุดท้าย ตามโครงการทุนสัญจรภาคอีสานประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้การมอบทุนจะหมุนเวียนทุกภาค และในครั้งนี้เป็นภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แปด จังหวัด ได้แก่จังหวัดอุดรธานี สกลนคร หนองคาย มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ขอนแก่น เลย และหนองบัวลำภู จำนวน สามสิบสาม สถาบัน รวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น บาท นอกจากนี้ยังมอบอุปกรณ์การเรียนให้กับสถานศึกษาอีกนำ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ใหม่ ฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อ สวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน